เฮ้ยรปภกำลังจับจับคลำคลำดูเลยครับ โอ้บ้านญาติเต็มเต็มแล้วพี่เขาดูเน้นตรงนั้นด้วย เฮ้ยเขาจะตาย พี่แทบเดียว
จงรัก จงหลง จงกด subscribe
คำเตือนคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำเนยค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะ มาใช้ชีวิตในห้องลับ
ไปทุยสเลดก่อนมา
ด้วยความที่ EP ที่แล้วนะคะทุกคนเราได้สร้างห้องลับเป็นถังขยะแล้วมันแนบเนียนมากเลยมีคนแบบว่าไม่รู้ว่ามันคือถังขยะแบบเยอะมากครั้งนี้เรากลับมาใหม่ค่ะเราจะใช้ชีวิตในห้องสาธารณะแต่เป็นทุกคนสังเกตอะไรไหมคะ ตรงนี้มันมีห้องอยู่
โอ้เห็นแล้วเนี่ย
ทุกคนอาจจะไม่สังเกตก็ได้ห้องหญ้า
ห้องย่า
เนียนไหม มันเนียนได้แค่นี้แหละสีมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะทุกคนระหว่างหญ้าจริงกับหญ้าปลอมนะก็คือความซี่ของหญ้าจริงมันจะมากกว่าคิดว่ามันน่าจะเนียนอยู่บ้างก็เราจะมาดูกันว่าจะมีใครสังเกตไหมว่าเนี่ยเป็นห้องของเรานะคะเป็นห้องที่ข้างในอ่ะล้ำมากจะพาไปดูวิธีเปิดห้องหญ้าของเรานะทุกคนก็คือยก หญ้าขึ้นมานิดนึง แล้วข้างในเป็นห้อง
อ๋อ โอ้
เป็นห้องส่วนตัวเลยนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดู
อันนี้สีหลุดแล้วอะ ใช่ป่ะ สีลอกหมดแล้วดูดิตกมาใส่เต็มเลยอะ
ข้างในนะคะทุกคนจะมีนี่เลยหมอนนุ่มๆไว้นอนนะ แล้วก็ ตุ๊กตาหน้าอาจุมาและข้างในบอกเลยว่าเป็นความแบบ ล้ำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะทุกคนก็จะมีตู้เย็นมินินี่ไว้ใส่ของเย็นๆได้นะคะก็คือตู้เย็นใช้ได้จริงเลยเย็นจริงชั้นของเขาเนี่ยก็จะมีพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะวางไว้หมดเลย
มีแมลงด้วยตรงขา
ไหนอะ ไหนอะ
ตัวเล็กๆนะตรงตูดตรงตูดเห็นไหม เห็นไหมกำลังวิ่งเลย
ไหนอะ อุ้ย สงสัยน้องอยากมาอยู่กับเขานะคะทุกคน
มันตัวเล็กมากอ่ะ
ตอนนี้ร้อนมาก แต่ เราได้ทำการรีโนเวทห้องนะคะให้อยู่สบายขึ้นตอนนี้เราติดพัดลมเบอร์แรงไว้นะแต่ยังไม่ได้เปิดชีวิตในห้องย่าจะไม่ทรมานอีกต่อไป
เหรอ
<laughs> ทุกคนตอนนี้เราจะทำการผนึกอาจุม่าแล้วปิดประตู ไปข้างในดีกว่าห้องขยะเยอะเลยอะกว้างกว่าแล้วก็รู้สึกอยู่สบายกว่านะ เฮ้ยรู้สึกแบบว่าอากาศข้างในโอเค ร้อนแต่ว่าก็โอเคอยู่มีพัดลมค่ะ และนี่ก็คือห้องลับสาธารณะของเราค่ะทุกคน บอกเลยว่าแนบเนียนสุด นี่เขาจะพามาดูแต่ละชั้นเขาเรียกว่าหมาอิเล็กทรอนิกส์นะ เราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในห้องนี้ได้ด้วยของขนมโปรดของเขานะทุกคน นี่ oppa อาจุมามีบอลเฟอเรโลเพราะเขาชอบกิน hazelnut มาก ด้วยความที่ชอบกินช็อกโกแลต hazelnut อ่ะ มันก็เลยออกมาเป็น oppa อาจุมามีเค้กรสช็อกโกแลต hazelnut เว้ย แล้วก็รสชานมค่ะ ที่ทุกคนชอบกันมากๆ และนี่มี YouTube ส่งให้เขานะ แล้วก็คือสลักชื่อเขาด้วยเป็นของขวัญนะคะทุกคน Ajumma Nammy ทำตั้งแต่ปี 2018 ก็คือเป็นปีที่เขาเริ่มทำ YouTube ครั้งแรกนะ นี่เมื่อไหร่ที่ฝนกำลังจะตกนะ น้องอันเนี้ยจะทำการเปลี่ยนไป ยังไงต้องมารอดู แล้วก็มี เกม ดูหนังได้ เล่นเกมได้ คือตอนนี้ทุกอย่างครบมากเลย แต่ติดอันนึงว่ะ พอมาอยู่แล้วน้ำตาไหลตลอดเวลาเลย มันระคายเคืองมากเลยอะสงสัย เพราะว่า สีที่ทาในนี้แน่เลยว่ะทุกคนแสบตาตาแดงเลยน้ำตาไหลเลย ไม่น่าทาสีเลย เฮ้ย
ตอนนี้จุมม่านะครับ อยู่ในกองหญ้านั่นแล้วอ่ะ คุณเห็นไหมเนียนไหม
เห็นห้องเราเป็นอย่างนี้นะ เรามีหน้าต่างด้วยนะทุกคนเฮ้ย เนาะ ก็คือจริงๆมันเป็นอย่างนี้เว้ย แล้วเขาก็จะเปิดหน้าต่างอยากดูวิวธรรมชาตินะ ก็ง้างอันนี้เลยแล้วก็ เปิดปากกาดังกึ๊กมันก็จะล็อก ทุกคนห้องนี้คือแบบว่าสบายมาก มีทั้งพัดลมแล้วก็นี่ น้ำสองนะ น้ำหนึ่งกับน้ำสอง ชื่อแปลกๆไหมบอกเลยว่าตู้เย็นเรามีน้ำเย็นนะ อยู่ในนี้คือมีน้ำเย็นกิน อุ้ยยังไออย่างเย็นอ่ะ อ่ะ เย็นไม่เย็นให้ดู เย็นปะล่ะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้มีช่างคนหนึ่งกำลังเดินไปแล้ว
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
เขาเดินไม่สนใจอะไรเลยใช่ไหม ทำไมอ่ะ มันเนียนมากอ่ะ
เอาจริงป่ะทุกคนอยู่ในเนี้ย มันอบนะมันมีพัดลมนะแต่รู้สึกว่าพัดลมที่มันเป่าอ่ะ มันเป็นพัดลมแบบพัดลมฮีเตอร์ พัดลมไอร้อนอ่ะ ลองเอาน้ำเย็นไปตั้งเพื่อมันจะเย็นขึ้น เฮ้ย มันเย็นขึ้นมาจริง ทุกคนบ้านมันแอบนั่งยากนิดนึงว่ะ ถ้าจะทำปริมาณความนั่งมาไม่สมส่วนพอเพราะรู้สึกหัวมันแบบ หัวมันเลยขึ้นมาเงี้ย โคตรหิวข้าวเลย นี่ ขนมครัวซองไม่รู้เป็นยังไงนะไปได้มาที่เกาหลี อุ้ยหอมมาก ข้างในเป็นเงี้ย เฮ้ยอร่อย นี่เราก็เนียนอยู่นะเนี่ยไม่มีใครมาสนใจเราเลยทุกคน
ตอนนี้ เรานั่งรอกันมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วไม่มีใครมาเลยอาจจะเพราะว่าเป็นกลางวันนะที่นี่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ก็ชิวอ่ะทุกคน คือตอนนี้แบบ ถึงมันจะอบแต่ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเนี่ย มันมีแบบว่า อากาศจากธรรมชาติด้วยทุกคนคือมันดีอ่ะ
โอ้มีรถมา แอบแอบทุกคนแอบ ทำเนียนๆนะแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราลองดูนะครับว่ารถจะจอดสงสัยไหม ออกรถมาแล้ว อย่ามีพิรุธนะอย่ามีพิรุธ <laughs> รถเขาผ่านไปเลยอ่ะ เขาไม่สนใจแปลว่าเนียนมากนี่เนียนจริงๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างเนาะ จะมีคนเดินผ่าน มาเจอเราบ้างปะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเราคือกล่องหรือเราคือหญ้าเนียนๆวะ เขาต้องหันมามองเราบ้างแหละ
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง โอเคกล้องอยู่ตรงนี้นะผมจะทำเดินเนียนๆ
ทุกคนได้ยินเสียงคนเดิน อะไรอ่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝน
ที่ไหนที่ไหน เมื่อกี้มันกรี๊ดเลยอะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นดังปังเลยอ่ะ
ผมนะเป็นโจรออกปล้นพรหมจรรย์
โอป้า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้ไหนอะ
เมื่อกี้เลยอ่ะ
โอ้ไม่รู้อะเมื่อกี้ ทำไมหรอเมื่อกี้พอดีพวกเราพักกินข้าวกันแป๊บหนึ่งอะ
มีอะไรไม่รู้เสียงดังปังอยู่ข้างบนอ่ะ
ปังปังจากข้างบนเหรอ
อ๋อ
จุดพลุหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่มันมีคนทุบบ้านเลย
โอ้ จุมาบอกมีคนทุบบ้านเขาว่าใครอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมเรามัวแต่เซตอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่พี่
เรามัวแต่เซตอุปกรณ์กล้องกัน
ผมนะเป็นโจรออกปล้นพรหมจรรย์
เขาได้ยินเสียงคนเดินแล้วมีคนทุบแรงๆมากเลยเขาตกใจเลยอะพี่ไม่มีหรอ
คุณไม่ได้ฝันใช่ไหม
ไม่ได้ฝัน
คุณตด
เขา
แตกอะ
ไม่เขาเล่นเกมอยู่
คุณไหวไหมตอนนี้ไหวไหม นี่จะ4 ชั่วโมงแล้วนะ
นี่ไม่มีหรอ
ไม่มี คุณผีหลอกหรือเปล่าอ่ะคุณไปตั้งนั้นคุณไหว้ศาลพระภูมิหรือยัง
ยัง
โอ้ไป เขาจะไปฟิตเนสนะทุกคน แล้วดูว่าจะเป็นยังไง เขามองอ่ะเขามองนิดเดียวเขาก็ไม่สนใจแล้วเขาก็ไปเลย แปลว่าเนียนมาก เมื่อกี้มีคนเดินผ่านคุณอ่ะ
เออ
แต่เขาไม่สนใจเลย
จริงเหรอเนียนมากเลยใช่ไหม
ใช่เนียนมากเนียนมาก
สุดยอดบ้านย่าเรามันเจ๋ง
นี่คุณกินขนมอยู่เหรอ
ใช่แล้ว อยู่ข้างในอย่างสบาย
โอ้ยใช่
Holy shit มันมาจากไหนเนี่ย
อยู่คนเดียวก่อนได้ไหมพวกเราไปกินข้าวกลางวันก่อนได้ไหม
เออ
ได้เหรอ
ก็ได้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่
มีคนมา นี่มันมาแล้ว โอ้คันนี้ชะลอด้วย สงสัยอาจจะตั้งหงิดใจนิดหนึ่งทำไมรู้สึกว่า ชีวิตในห้องย่า สบายกว่าพวกเราเยอะเลยนะ
ทุกคนอยู่ตรงเนี้ยคือแบบว่าเห็นเงาบางอย่างขยับตลอดเลยนะ เนี่ยให้ดู เนี่ย ต้นไม้ขยับตลอดเวลาเลยอะ แอบหลอนอะ
มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 5
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำเนยค่ะทุกคน
ฮัลโหล
เออว่าไง
ไม่มีคนสนใจคุณเลยอะ
มันเงียบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว ต้องเปลี่ยนโลไหม
งั้นขออยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งถ้าไม่มีคนสนใจจะเปลี่ยนโลแหละ สวัสดีเราชื่อน้ำสอง เราเป็นคนกระต่าย หรือหมูเนี่ยเราเป็นคนหมู อย่างน้อยอยู่ในนี้ก็ยังดี ยังมีน้ำหนึ่งแล้วก็ยังมีน้ำสองใช่ไหม เหมือนไหมทุกคนตุ๊กตาหน้าเขาเอง นี่เดี๋ยวยิ้มให้เหมือน เฮ้ยเหมือนว่ะ อยู่ในนี้มันธรรมชาติขนาดไหนอะทุกคนดูดิมีความหญ้าแซมมีใบไม้นี่ออกไปดูวิวได้ก็ชิลเลี้ยงสัตว์ก็ได้ด้วย เฮ้ยเป็นไงทำได้ทุกอย่าง เฮ้ยท่าอย่างโหด จะพังก่อนไหมทำจริง น้องจะพังก่อนไหมทุกคน
มีใครมาไหม
มาสอง
มาสองเลยเหรอ ใครอะรปภ นั่นไงรปภมาตรวจแล้ว
ดูมันจะขึ้นมาได้ปะ ช่วยด้วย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 
อุ้ยรปภมาตรวจอะ เฮ้ยรปภกำลังจับคลำดูนะครับว่ามันคืออะไรแต่เขารู้ไงว่าปกติตรงนี้ไม่มีกล่อง เอาแล้วตอนนี้รปภเริ่มลือแล้วครับ เขาเปิดหญ้าดูทีละชิ้นเลย เขาแอบเขาฟังเสียง เขาขอฟังด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอากองยาบ้านพังแล้วตอนนี้ทั้งคู่เครียดมากครับว่า เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเขาตกใจ สวัสดีค่ะ บ้านใหม่หนูเองเท่ไหม
โอ้โห ไม่ซ้อนเหรอ
สวัสดีครับอันนี้มาตรวจบ้านใช่ไหมครับ โอเคเพราะว่าบ้านนี้เหมือนจะมีปัญหา บ้านนี้มันร้อนไปเห็นมันแปลกแตกตาใช่ไหมครับปกติหมู่บ้านไม่มีอันนี้อยู่นี่ครับมาดูทางนี้ครับผมมาดูทางนี้ครับ เป็นบ้านครับผม นี่ครับ มีคนอยู่
สวัสดีค่ะ เท่ไหม
คุณเกือบโดนรปภแล้วจับแล้วนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าอยู่ดีมันมีหญ้าแปลกตาเขาต้องตรวจตลอดเขารู้ว่ามีอะไรบ้าง
เอาเขารู้เหรอ
ใช่ว่าเขาตรวจตลอด
รปภรู้ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้หมาเห่าด้วยนะตอนรปภมา
เอาเหรอ
ทำงานได้ดีมาก
อ๋อมีหมาเฝ้าบ้านด้วยอ่ะป้าครับไม่มีอะไรครับอันนี้อยู่ในความสงบอยู่ครับผม อยู่ในความสงบของผมครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณยังไงต่อคุณไหวอยู่ไหน
ยังไหวอยู่
โอเคงั้นคุณอยู่ต่อไป
แต่น้ำไม่ไหวแล้วเยอะมากทำไมหมามันตุยไปแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้มีคนมาไม่ทำงานเลยเราอะ ฮะเดี๋ยวไม่ให้ข้าวเลย
โอปป้า and อาจุมม่ามีเช Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอ้ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่น่าใช้
คนตัดหญ้าเขา มีคนตัดหญ้ามา
ลองนอนดิ
ผมคิดว่า เขาคงไม่ตัดอันนั้นหรอก หรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าเกิดตัดขึ้นมา จะมาจะไหม ไม่รู้ โอ้ ไม่ตัดเลยดิ
เสียงเหมือนคนมาตัดหญ้าปะ
เขาตัดแค่ที่พื้นมั้งไม่น่าตัดข้างบน
นี่มันใกล้มากเลยอะ
เขาตัดเดินมาทางนี้เรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าต้องเจอ ห้องหญ้าของอาชุมา เฮ้ยเขาจะตัด ที่ทางเดียวอย่าหยุดที่ทางเดียวอย่าหยุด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  อ๋ออันนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดอันนี้มัน เป็นหญ้าพิเศษผมซื้อมาครับผมข้างใน
ฮะ
ยังอยู่ดีไหม
อยู่ดี
โอ้ นี่ครับพี่ดู
สวัสดีค่ะ
เป็นบ้านเป็นบ้าน เมื่อกี้พี่เขาเกือบจะตัด
ทำไม
บ้านคุณแล้ว
ใช่หรอ
ใช่แล้ว
มันเนียนมากเลยเหรอพี่ เนียนเหรอเฮ้ยเกือบแล้ว
เนี่ยนะ คุณเกือบตุยอ่ะ
จริง
คือพี่เขาทำงานตัดส่วนของเขาอยู่แล้วเขาเห็นนี่เป็นหญ้าเลยใช่ไหม ใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นหญ้าจะตัดฮะไม่เป็นไรคุณยังรอดตายอยู่ผมมาช่วยไว้ทัน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณน้ำตาไหลอ่ะ
ไม่ในกล่องมันนี่ กลิ่นสีมันแรงมาก
ขอบคุณครับพี่ตัดหญ้าต่อได้เลยครับผมอันนี้เดี๋ยวจัดการให้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกือบโดนเฉือนบ้านไปเรียบร้อย
สวัสดีครับโอ้ นี่คอนโดคอนโด คอนโด เมื่อกี้มีบ้านคนจีนอ่ะ เขาขับรถกอล์ฟมาทั้งครอบครัวเลยเขาจอดดูของคุณว่าคืออะไร พอบอกว่าคอนโดเขาบอกอู้เขาอยากซื้ออะขายไหม
จริงเหรอขาย
เออขายไหม
ล้านหนึ่ง
อุ้ยถูกไปคนจีนทุนหนา
10 ล้าน
โอ้100 ล้านดีกว่าถูก
เขาอยากซื้อจริงไหมเนี่ย
อ๋อจริงอ่ะ
พี่ไปขายเขาเลย
ฮะ
ขายเขาเลย ทุกคนเขาว่าเราต้องย้ายโลแล้วเพราะว่าลืมไปว่าหมู่บ้านเรานะเขาจะมีแบบว่าคนมาตัดหญ้าเขาน่าจะไม่ได้สังเกตเว้ยว่าแบบว่ามันมีหญ้าก้อนนี้อยู่
เกือบแล้วคุณเกือบตุยแล้วเมื่อกี้
นั่นเลยดิพ
อันตรายมากอะระวัง
ี่ จริง
ไป ย้ายที่แล้ว
แต่ถ้าเขา ฝึกขึ้นมาจริงๆมันก็ไม่โดนเขาหรอกเพราะว่ามันเป็นไม้แต่ว่าก็แอบน่ากลัวอยู่ดีเนาะ
ใช่แล้วข้างนอกร้อนกว่าข้างในรู้ไหม แดดแรงมาก
แกคิดว่าข้างนอกร้อนกว่าข้างในใช่ปะ งั้นเดี๋ยวแกมาอยู่ข้างในเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ข้างนอก พาทุกคนย้ายโลกัน ออกก่อน เฮ้ย ข้างนอกมันเย็นกว่า เย็นกว่ามากๆเลยว่าข้างในเย็นแล้วนะข้างนอกเย็นกว่าเยอะเลยอะ
เข้ามาแล้ว มันเสียบหลังผม
ทุกคนคะตอนนี้เขาเอากล่องยานะมาปล่อยที่สนามเด็กเล่นเว้ยจะต้องมีเด็กอะแอบสงสัยบ้างแหละว่าไอ้กล่องนี้มันมาได้ไง
ตัวไหนอะ
สวัสดีครับผมผี
เปิดเพลงได้ด้วยเป็นไงคอนโดผมมิดมือแล้วปั๊บเพลง นี่ปั๊บเสียงได้ มาแล้ว เอ้า อะไรอะ โอ้แบตหมด แบตเตอรี่หมดอ่ะ โอ้แบตหมด มันร้อนมากเลย ร้อนเกินไป ร้อนขึ้นไปจริงๆอ่ะดูเหงื่อผมนะเป็นน้ำเลยอ่ะ ใช่ไหม My gosh
เฮ้ยมีคนมาแล้ว เด็กฝรั่ง พัด เราจะทำยังไงอ่ะ เขาน่าจะมาเล่นที่นี่อยู่แล้วนะ
อะไรอ่ะ
ทุกคนเขามาเล่นกล่องยา
ไม่เด็กมาช่วย
เขาคอยใหญ่เลยอ่ะ เหมือนแบบไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ ทัชชี่มัน ตกใจได้เลย
ต้องแกล้งซะแล้ว ใครว้าว จะเอาใช่ไหม ไอ้เด็กบ้า ไอ้เด็กบ้า อยากโดน
แกแกล้งเด็กทำไม
จะไปไหน จะไปไหน หยุด stop stop
แกล้งเด็กเฉย
คุณมาแกล้งผมเหรอ คุณมาแกล้งผมเหรอ ไม่เข้าใจที่พูดเหรอ I'm Korean นะ Korean นะ I'm Korean เป็น Korean อ่ะ
Oh, Korea.
That is my home. Nice ใช่ไหม
Yeah, but we haven't noticed your home.
Yeah, it's my home, but you destroy it up.
Oh, sorry.
It's okay, it's okay. Like Thailand?
Oh, yes, yes, yes.
Nice, nice, nice. Nice to meet you. I'm Oppa Nachi นะ Don't forget my YouTube channel.
Wow. Subscribe to you.
Oh, really?
Yeah, me too.
Oh, good.
Same.
Ah, good, good. Come, come, take a photo.
เขาว่าต้องเป็นกลุ่มเด็กที่แบบไอ้นี่แน่เลยเว้ยแบบว่าเขามาเล่นตรงนี้บ่อยๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ยกล่องเนี้ย มันมาได้ไงไม่รู้อ่ะเพราะดูเป็นเด็กในหมู่บ้านนะ
One, two, three. Okay. Okay, thank you. But next time, don't destroy my home, okay? Bye bye. See you, see you. วิ่งซะ รองเท้าหลุดกระเจิง เข้ามาอยู่ห้องปุ๊บก็โดนเด็กแกล้งแล้ว โอเคครับทุกคน คือตอนเนี้ยเราได้ย้ายบ้านย่าของเราฮะ มาตรงนี้แทนแล้ว เพราะตรงเมื่อกี้อันตรายไป เด็กมันเยอะเกินไปฮะทุกคน แต่เมื่อกี้เด็กขี่จักรยานมาไม่มีใครสนใจเลยอะ
กินโอปป้าอาจุมามีบอลกัน
เนียนมาก แต่อยู่ตรงนี้รถเนียนมากใช่ไหม ใช่ไหม
เนียนมากเลย
ใช่ไหม เฮ้ยวันนี้ฝนตกเหรอทำไมพื้น เดี๋ยวนะ ยังไงต่อ ไม่เป็นไรเหรอ เราต้องไปห้ามไหมอะ
ไม่น่าทันนะ
ไม่น่าทันมันไม่น่าทันอะรถมันขับเร็วมากผม วิ่งไปไม่ทันแน่ๆขอโทษนะจุม่ามันรถมันขับเร็วมากผมตามไปไม่ทันจริงๆอุ้ย เอาแล้วจะโดนแล้วอะ
เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฝนตก เสียงอะไรอ่ะ
โอ้เต็มเต็มอ่ะ โอ้มันยากเต็มเต็มแล้วพี่เขาดูเน้นตรงนั้นด้วย
เฮ้ย น้ำทะลักเข้ามาฝนตกเหรอเฮ้ยทุกคนฝนตก เฮ้ยมันตกแค่นี้ มันอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยมันอยู่แล้วอ่ะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น น้องห้องยาของเราโดนอะไรอีกแล้ว
โอ้แต่แบบว่าเนียนมากนะ เขาไม่สังเกตอะไรเลยเขาแบบฉีดปกติเหมือนหญ้าทุกอันเลย <laughs>
โอป้า
คุณอยู่ไหน
เขาอยู่ในนี้
เปียกหมดเลยทุกคน เปียกหมดเลยนะ
เฮ้ย
นี่ไง
เขามาทำอะไรอ่ะ
โอ้ เข้ามา รดน้ำต้นไม้อะ
แล้วเขาไม่สังเกตเลยเหรอว่าห้องหญ้าเรามันไม่หญ้าจริงอ่ะ
อ๋อแต่มันมีกันแดดอ่ะ
ใช่
โอ้คุณรอดตัวไปนะเนี่ย
นี่นะที่มันมีกันนะทุกคนไม่เขาเปียกไปแล้วอ่ะ
โอ้แต่ยัง
แต่น้ำซึมเข้ามาเต็มเลยไอ้ อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
เขารู้สึกมีน้ำหยดอ่ะ เนี่ย
โอ้น้ำหยด มีน้ำหยด
น้ำหยดอ่ะน้ำหยดเข้ามาทำไงอ่ะพลาสติกแตก
จุพาออกมา จุพาออกมาเร็ว
เนี่ย
ออกมา เดี๋ยวถล่มนะเดี๋ยวถล่ม พังแล้วอ่ะ น้ำเข้าแล้ว
พังเลย
เราทำมาตั้ง
2 เดือน
1-2 เดือนอ่ะแต่ถือว่าดีอยู่นะกันแดดกันฝน
ใช่ถ้าทำดีกว่านี้คือกันฝนได้ด้วย
รอบหน้าเอาใหม่ไหมอ่ะ
อยู่ไม่ได้
รอบแบบนี้ไหม
ทุกคนจะมาทำลายน้องย่าของเราอ่ะทุกคนจะมาทำลายบ้านย่าของเราไม่ได้
ไม่ คุณน่ะลองเอาเนี่ยไปที่สนามกอล์ฟ
เออ
ไปตั้งไว้บนสนามกอล์ฟเลย
ทำไม
เดี๋ยวผมไปตีกอล์ฟ
แล้วทำไม
แล้วดูว่าคนอื่นจะตีใส่คุณไหมแบบคิดว่าเป็นหญ้า
ว่าอะไรวะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับสร้างห้องในที่สาธารณะของเรานะคะ EP นี้เป็นห้องหญ้าบอกเลยว่าน้องเจออะไรที่แบบอย่างที่เราไม่คาดฝันเลยเช่นคนมาตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้
เตะ
มาเตะห้องหญ้าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปกติคนเขาเตะ
มีรปภ
หญ้ากันเหรอวะ
จะยกไปทิ้งด้วย
จริงเหรอแสดงว่า
ใช่
ห้องหญ้าห้องขยะ ไม่ได้ค่ะครั้งหน้าใครอยากให้เรามาทำห้องอะไรที่สาธารณะแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคน
อีกแล้วเหรอ
ห้องอะไรที่คิดว่าแนบเนียนที่สุดคอมเมนต์มาได้เลยเขาจะจัดไปก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจุมาด้วยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายหน้าเยอะหมดแล้ว ทำไมหน้าคุณยังเป๊ะอยู่เลยอ่ะคุณคะ
ผม
ดูหน้ามันดิ
เกาหลีปลอมทรงขังไทยแลนด์ไง
หน้ามันเป๊ะมากอ่ะ
ทรงขังประเทศไทย อุ้ย น่ะ
โดโดฮีของนัทไง
โดโดฮี หน้าอะไรไม่รู้ ยุ่ง ใหม่ Oppa and Ajumma มีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟิน ที่จะทำให้การดูหนัง ดูดาว กินแกงฮังเล ฟินถึงนอกโลก
ด้วยรสชาติใหม่ครั้งแรกของโลกทรัฟเฟิลชีสชีสเจ้มจนหอมทรัฟเฟิลกรอบมันทุกที่ทุกเวลา
Tomato มะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวเคี้ยวเพลินได้ทุกคน อร่อยยันนอกโลก
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
รีบซื้อก่อนหมดนะ